สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีแม่เอาบองโอนกรุบกรุบขเนียบัด พาพี่พาน้องนะครับเนาะ มาย่างเบิงบรรยากาศหิมะตกแบบบางๆพี่น้องตกน้อยเดียวนะครับเนาะตกบ่หลาย ละลายแล้วพี่น้อง เลยสิพาพี่พาน้อง มาย่างชมหิมะ พอดีว่าสิย่างไปซื้อมีดพี่น้องจักสิมีบ่ นี่ครับ บรรยากาศ ช่วงยามแลงพี่น้อง ช่วงกัน 4 โมงแลง บ้านเฮาก็ประมาณบ่าย 2ครับ เพราะว่า เกาหลีนี่สิเร็วกว่าบ้านเฮาอยู่2 ชั่วโมงพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ ช่วง 4 โมงแลงเกาหลีนะครับ หิมะก็ลงแบบบางๆพี่น้อง บ่ตกมาเป็นเกือบเดือนแล้วเพิ่งตกมาเมื่อนี้ครับผม นี่พี่น้อง นี่ก็เป็นร้านอาหารนะครับเนาะ ภาษาเกาหลีก็ซิกตัง บรรยากาศพาพี่พาน้องมาชม นี่ครับถนนหลักถนนใหญ่ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งมีดว่าสิมีบ่ มีดอยู่ในครัวมันบ่ค่อยเข้าพี่น้อง ครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ ยามแลง4 โมงแลงเกาหลีนะครับ โอ้หิมะ เบิ่งสิมีบ่ ฮ้อนครับพี่น้อง มา ที่เกาหลีที่ 25หนาวครับพี่น้องเอ้ย-5 -6ตอนนี้ครับผม 안녕하세요 มาเบิ่งมีดสิมีบ่ เข้ามาในมาร์ทครับพี่น้องของหลายครับผม มียาก็มีอยู่ น้ำมูกไหล พาราครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเด้อ นี่ 감사합니다 นี่ เรียบร้อยพี่น้องนะ นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย สาว ในมาดพี่น้องเอ้ย ถ่ายเห็นเดี๋ยวเขาสิว่าเอาก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ครับผมบรรยากาศ หิมะลง ถนนหลักพี่น้อง หิมะกำลังลงมาอีกอยู่พี่น้องนี่ครับ กำลังลงมา ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ หิมะกำลังลง หิมะกำลังลงพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ถนนใหญ่ ครับพี่น้องหิมะกำลังลง ลงหนักเลยครับผม ครับก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนุ่มสุรินทร์นำเนาะครับผมฝากพี่น้องทั้งสองช่องทางครับ ทางไอ้ YouTube ก็พิมพ์คำว่าหนุ่มสุรินทร์ Channel นะครับ ทางไอ้แฟนเพจก็พิมพ์คำว่าหนุ่มสุรินทร์ก็เห็นเลยนะครับทั้งช่องนี่แหละครับบรรยากาศพี่น้อง พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ หิมะช่วงยามแลง4 โมงแลงนะพี่น้อง โอ้สุดยอดเลย เป็นจังไดแน่พี่น้องบรรยากาศ โอ้โห ลงเยอะมากพี่น้อง บรรยากาศ ลมก็แห้งพี่น้องลมแห้งมาก สุดๆเลย ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ Channel ด้วยนะครับ